สบายดีพี่น้อง ฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนตก ตกบ่แห้งดอก ตกนี่นี่นี่ พ่อเบิ้ลเพิ่นแปลงสวนเสียหญ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
แปลงสวนเสียหญ้า
แปลงสวนก่อน
เสียหญ้านี่แหละ ช้าก็เสียได้น้อยหนึ่ง สวนเพิ่นหัก <laughs> สวนหัก หักก็เซาะออกได้น้อยหนึ่ง นะ สวนหักก่อน แปลงสวนใหม่ เดี๋ยวเอาซุมนี้ออกแล้วก็แปลงหมดแล้วบัดนี้ เสียหญ้าหมากเพชร กำลังเป็นหมาก เป็นหมากหลายเด้ หมากรุ่นนี้ผัดบ่ใหญ่บาดนี้ น้อย ออกรุ่นสองผัดน้อย บ่ใหญ่ เป็นดอก ให้เป็นเสีย เสียออกคูนเหง้าหมาก อันนี้แหละ หมากม่วง หมากเมียง นำมันนี่แหละ นี่เป็นรุ่นนี่ผัดน้อยๆ สั้นๆ บาดต้นนั้นมันหน่วยยาว หมากพริกเขียวยาว ต้นเป็นรุ่นตะอิด อันนี้รอบสอง รอบสองผัดเป็นหน่วยน้อยๆ โอ้ย ยุงบะ ยุงกัดแขน เจ๊ก็สำบายอยู่ดอก มันบ่ได้ยาก เซาะออกจวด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  หมากหุ่งกำลังเป็นหมาก หมากหุ่ง อีกเดือนหน้าก็ได้ตำแล้วนี่ ต้นกล้วยก็งามงาม ยาวแหละพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ข่อยเบิ่งแน่นะ เอาป้าให้เพิ่นเป็นลำซะ บ่ต้องกินเพิ่นดอก ให้เพิ่นเป็นลำ ให้เป็นกอนี่ ซับกินตลอด ต้นกล้วยเนี่ยก็บัดเพิ่นเป็นหมากนี่ หมากใหญ่ๆ เด้ กล้วยปลูกใหม่นี่ เวลาบัดเพิ่นเป็นหมากนี่ หมากส่ำแขนเลยแหละ กล้วยน้ำนี่ ปลูกส่ำนี่พอดี บ่ต้องปลูกหลาย พอดีเฮาได้ใบตอง ได้กินกล้วยเนาะ น้องเนาะ สิออกหมากปีได้เห็นตัวนี้ ทุกอย่างมีหมดว่าซั่นซะ กล้วย หมากพริก หัวข่า หัวไชไค หมากเขือ อันนี้แหละเขาว่าชีวิตพอเพียง ใช้ชีวิตพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ บ่ต้องเอาหลาย พอแล้ว ลำไม้สองไผ่ มันแตกหยัดเข้าหั่นดิ บอกมาแตก เฮ็ดได้ตอกตะปูติดบ่ ตอกตะปูจับ เฮ็ดได้ อันนี้ซบใส่โลด เออ ซบไปนั่นน่ะ ตอกตะปูใส่บัดนี้ แปลงสวน เสียหญ้า นี่แหละอยู่เฮือนก็พอได้เฮ็ดเวียกนี่แหละก็กอกแก๊กแก๊ก มีคนอยู่เฮือนก็ดีกว่าบ่มีเด้พี่น้องคันป้าเฮือนเป่ามันก็ ยากเนาะคือแม่หมอนเนี่ยก็เฮ็ดหยังก็บ่เป็นละเมื่อยเฒ่าเลย ใส่เหือใส่แห้งลูกเต้านั่นแหละเฮ็ดในเฮือนในซาน แต่กี้นี่โอ้ยหญ้าซำนี้เนี่ยบ่ได้วันเด้อปลูกเต็มเบิดเลยในสวนนี่ ดินตัวนั้นดินตัวเฮือนนางตู่นี่นี่ ดินตัวนี้นี่เป็นสวนครัวแม่หมอนหมดละดินตัวนี้ในเฮือนนางตู่นี่ กับดินเฮือนแม่ติ๋มแคมหนองสะรวมนะ เป็นสวนครัวเบิด แม่หมอนปลูกเต็มเบิดหมากฮุงหมากหยังมีเบิด คนในบ้านนี่แต่บ้านใต้ขึ้นมาขอกินอยู่นี่เบิด สมัยตะกี้บ่ได้ซื้อกัน มีแต่ขอกันกินหมากแตงหมากอื้อแม่หมอนปลูก ผักบงนี่ยอดซ้ำปมือปมือ บ่แม่นว่าเว้าดอก ดอกพุดก็งามๆแม่หมอนเป็นคนขี้คร้านเด้ดุเด้ มักปลูกนั่นปลูกนี่ เดี๋ยวนี้เมื่อยเฒ่าแล้วป้าให้ลูกเฮ็ด อันนี้ก็ห้างลิ้นเฮ็ดต่อเข้าอ่างน้ำอ่างน้ำเฮือนครัวนั่นแหละ อาบน้ำฝนพี่น้องเอ้ย นี่มันจะน้ำฝนได้นี่ เดี๋ยวมันสิไหลออกมาอยู่นี่โจกโจกลงนี่แล้วนี่ ฝนตกเมื่อกี้นี่เขาเบิ่นละตรงเต็มเลยน้ำฝนเลยเดี๋ยวไปเป็นน้ำบาดาลได้นี่ อาบน้ำฝนเย็นสบาย ห้องนี้ก็เป็นห้องว่างเปล่าตะกี้หมอห้ำนอนอยู่นี่ เพิ่นออกไปพุ่นละเผาถ่านอยู่หน้าพุ่น ก็เลยบ่มีให้นอนว่างเปล่าอยู่นี่นะ ปิดเมียน เข้ามาห้องนี้ก็บ่มีหยัง โอ้สำหรับไปตาเมฆมากอะให้ตาเมฆนอน น้องมนต์มากสินอนห้องนี้แหละคันเพิ่นมาก็ได้หักส่วนมาก ก็บ่ได้คอยมานอนดอกมีแต่ไปนอน โอ้บ้านพัก ห้องแอร์เพราะว่าเฮือนแม่มีห้องแอร์มาถึงไปนอนเฮือนน้อง เฮือนน้องอ้น นี่ ตัวนี่ก็เมียนเสื้อเมียนหยัง แขกคนมาก็ จังซี่แหละเฮือนบ้านนอกเฮาก็มีเสื่อมีหยังยัดเมียนมีหมอนเฮ็ดเองยัดเองเสื่อนอนนี่ ตู้น่ะตู้ผ้าห่มแม่นผ้าห่มตัวนั้นก็ได้เต็มผ้าห่มเต็ม ตู้ตัวนี้ เก็บผ้าห่มเมียน เสียหญ้าแหละทางนั้น หญ้าเป็นกอเป็นกอมันก็เสียง่าย คิดว่าฝนสิตกแฮง ตกน้อยเดียวนึงเศร้าเลยเด้นี่ เงียบนะ หญ้าตัวเสียออกก็เอาคูนเหงาหมักม่วงโลด ถมเหงาให้มันเน่าใส่ในเหงาหมักม่วงโลด มันเป็นฝุ่น ก็คือสิเขาคักแท้เนาะส่วนนะ จวดจวดจวด ตั้งเฮ็ดกะจังได๋ก็แล้วคราวเดียว บ่เหิง ถ้าเราเฮ็ดบ่ได้ยาก ถ้าเราได้เฮ็ดนะ ง่าย คราวเดียวก็แล้ว จวดจวดจวดออกโลด มันแห้งมันหยังแล้วก็ต้องจูดมัน ถมเหง้าแม่ว่า สิเสียออกค่ะ ฮะ ให้มันเน่าตายได้เหง้ามะม่วงนะ เป็นฝุ่นเลยเด้
ผมมันเป็น มันก็บ่ตายเก่าแล้วหญ้า ฮากมันยังมี เขียน ดินคุไว้ในเหง้า
สิอันนั้นก็ให้มันเอานั่นออกบ่ ขี้ดินออกก่อนบ่ เพราะว่ามันแม่นอยู่ดอก มันเสีย มันขี้ดินขึ้นนำเนาะ มันก็ติดขี้ดิน มันก็บ่ตาย กกอันนี้บ่มีประโยชน์หยัง ตัดถิ่มโลดเด้อ มันหก อันนี้เอาไว้ อันนี้ทองอุไร เบี้ยมัน บ่ได้ก็เป็นพุ่มใหญ่เลยเด้นี่ เกิดเอง กกทองอุไร นี่เป็นฮากยาเด้อพี่น้อง ฮากยาเด้นี่ ฮากยาดี มดลูกมดเต้าเลยนี่ ผู้ใดเป็นมดลูก ผู้หญิงเกี่ยวแก่โรค ผู้หญิงเป็นโรค เป็นครรภ์เป็นหยังหั้นนะ เป็นโรคเอกโรคหยังว่าซั่นซะ เป็นโรคว่าซั่นซะ เป็นครรภ์ ผู้หญิงที่เป็นครรภ์นะ ลงขาวครรภ์นะ นี่ เขาเอิ้นหญ้าคอยงูอันนี้นะ เอาฮากมันไปต้ม ฮากมันหรืออันนี้มันก็ต้มหมดเลยก็ได้ ไปต้มใส่กับอันฮากยายบ แล้วก็แก่นหมากกะทัน แม่หมอนสิบอกฮากยาให้เด้อ ผู้ใดอยากดี ผู้ใดเคยเป็น แก่นหมากกะทัน ฮากยายบ แล้วก็หญ้าอันนี้ มันสิเป็นอันดอกขึ้นนะ เป็นดอกขึ้น มันเกาะเฮาดอก เอิ้นหญ้าคอยงูอันนี้นะ เอามื้อวันคานเด้อ มื้อวันคานเด้อ ไอเอาแล้วเว้ากลเอา อันนี้บ่ ฮากยาดี อันโรคผู้หญิงเป็นโรค เป็นลงขอกลงขาวคัน ไปต้มกินละดีโลดแม่นบ่ เออ อันนี้แหละ เอาไปต้มกินโลด หม้อเดียวก็ดีเลย ตอบเอาเออเองว่าซั่นซะ ตอบเองเออเองเด้อ อันนี้แม่หมอนสิบอกหางใหม่เด้อ แม่หมอนได้ผลแล้ว แต่กี้แม่หมอนเอากับพ่อนางมนทีแรก เป็นลงขาว บอกขออนุญาตบาดคำนะเนาะ กินอันนี้แหละ เซาเท่าคู่มื้อนี่ บ่มีเรื่องมดลูกมดเต้าของผู้หญิงเลย ดีตลอด ได้ลูกท้ายปีหัวปี มดลูกก็ดี บ่เจ็บเรื่องบ่มีเลย เรื่องมดลูกมดเต้าแม่หมอนนะ มดลูกดีว่าซั่นซะ นี่แหละแม่หมอนบอกให้ฟังเด้อ เอามื้อวันคานเด้อ แก่นหมากกะทัน หญ้าคอยงู หญ้าเป็นน้ำๆ ในหน้าบ้านเฮานะ ฮู้ติเนาะ นี่ อันนี้ก็หากยาคือกันนี่ เขาเอิ้นหญ้าประดงมดลิ้นนี่ หญ้าประดงมดลิ้นน่ะเป็นคันในตนในโตเป็นตุ่มในตนในโตนี่เอาไปต้มอาบไปกับน้ำหญ้ายบ ใบมะขามน้ำหญ้ายบเดียวกัน อันนี้นี่ ไปต้มอาบ ยบเลย เซาคันนี่เป็นทางยาคือกันนี่ เขาเอิ้นหญ้าประดงมดลิ้นอันนี้นะ แม่หมอนบอกทางยาให้เด้อ เพื่อนแม่หมอนนี่มีแต่กกหางไม้หางยาเด้อพี่น้องนี่อันนี้เขาเอิ้นกกยางอึ่งนี่ กกยางอึ่งนี่ ดีตับดีกระเพาะ โรคกระเพาะโรคตับนี่ นี่กกยางอึ่ง นี่ก็หมากซ่อนใบนี่นี่ดีอัน ตับคือกันอันนี้ก็ได้นี่เขาเอิ้นต้นหมากซ่อนใบนี่หมากมันอยู่หลุมนี่เด่นบอกน้อยๆนี่นี่ อยู่หลุมมันเขาเอิ้นหมากซ่อนใบนี่เป็นทางยาเบิด แต่เท่าไซเรามาลกเอาตะกี้แต่เท่าย่างเอาไปต้มกิน มีทางยาอยู่ในนี่ถ้าไผบ่ฮู้ก็บ่จักเนาะ นี่น้ำอันนี้แม่มอนบอกค่ะอันนี้แหละนี่น้ำหยาหยบแล้วนี่ น้ำหนาหยบนี่ดีลงขาวคันนี่ใส่กับปัญญาค่อยงูแกนมากระทันนี่ นี่คุดเอาโลดนี่คุดเอาก็ไปล่าง ไปล่างต้มกินแน่แล้วก็ต้มนางแซ่แน่เวลาเขาต้มมาเขาจะเอาน้ำพอดีอุ่นๆเขาดีเขานั่งเอาก้นเขาจุ่มลงกันซ้ำได้นะเขาจุ่มเลยอนามัย เรียบร้อย เบาว่องเลย ดีปุ๊ด หม้อเดียวเท่านั้นหม้อหนึ่งกินหม้อหนึ่งนางแซ่เด้อ นี่แม่มอนบอกหางยาดีเด้อ ยาหยบยาค่อยงูกับแกนมากระทันพายโรคผู้หญิงลงขาวอ่ะนี่ ลงขาวคันเนาะ กินโรคผู้ใดเป็นโรคผู้หญิงเฮานะ วันนี้ก็แม่มอนสิมาต้มไก่เด้อพี่น้องนี่ซื้อไก่ตัวหนึ่ง60,000 กีบมื้อเช้านี่ ที่ต้ม
ไก่ห้าน่ะ60
ใส่ใบสมเสี่ยว
เออกระบายสิเสียแล้วมันแท้
ใส่เนี่ยหัวจังไข่นี่ใบมะกรูดสมเสียวลงไป สิเฮ็ดหิวเขาแล้วสิเฮ็ด เขากินทางนี้ก็ร้านไผ่เด้อพี่น้อง
โอ้ใช่ละเขาไปตอกไป
นี่เด้ เดี๋ยวมาแน่ร้านไผ่ เมียเฒ่าเพชรน่ะเด้อบอลเพิ่นไปเสาห้องอยู่หั่นเด้อพี่น้องเพิ่นมาหลินน้ำแม่ บนห้องบนเสาบนนั่งหลาไปหลินน้ำบนแม่มอนไปถ่ายมื้อนั้นหั่นล่ะนี่ล่ะเมียเพิ่นมื้อนั้นบ่เห็นเด้เพิ่นเข้าห้องน้ำมื้อนั้นเพิ่นเข้าอาบน้ำ เห็นอยู่ FC ถามมา อันไซหลาน อันเมียหลานเขาว่านะคือบ่เห็นเพิ่นว่าเด้อันนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ เมียเฒ่าเพชรเด้อมาเล่น <laughs> ก็ใส่เพิ่นก็ล้างจอกล้างหยังล้างถ้วยอนามัยให้ ยา สิแหละ มาเล่น เรือนซานสะอาดเรียบร้อยขี้พื้นขี้ไผ่แม่มอนเห็ดเรียบร้อย ปัดเรียบร้อยสะอาดสะอ้างหมด นี่แป้นเอเติด ปัดหมดตารางตะลีเรียบร้อยหมดเลยเด้อ นางคิงมาเล่น
สวัสดีจ้า
มากับน้าสาวเพิ่น มาเล่น แม่เจ้ายังบ่ทันมาแต่เก็บเห็ดบ่ ฮะยังบ่ทันมาไปกับไผ
ไปผู้เดียวเหรอ
อ๋อไปหาเห็ดนางหลาไปหาเห็ด เอารถมาให้แปลงบ่มาให้ลุงแปลงบ่นี่หรือใดๆ วะ นี่ ตัวหญ้าเดี๋ยวก็สิแล้วเลยพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ไปเบิ่งกินต้มไก่ต่อเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย